สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Tudor ในรุ่น Pelagos นะครับมะยมขับซ้ายในรหัส Reference Pelagos LHD M25610 นะครับ มีสัญลักษณ์ลงท้ายด้วยตัว T นะครับ นั่นหมายถึงตัวเรือนเป็นไทเทเนียมนะครับนาฬิกาเรือนนี้ เปิดตัวในปี 2024 นะครับ และมีรหัส reference ลงท้าย มีคำว่า TNL นะครับ ตัวเรือนและสายเป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ดำน้ำลึก 500 เมตร มีวาล์วฮีเลียมนะครับ คล้ายๆกับ Deep Sea ของ Rolex นะครับ ตัวเรือนขนาด 42 มิลลิเมตรนะครับ ขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber In-house MT 5612 LHD นะครับ ซึ่งเรือนนี้ลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยกับทาง Modify Watch นะครับ และถ้าหากสังเกตที่ฝาหลังนะครับ ก็จะมีตัวเลข Run Number นะครับ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของ Tudor ในตระกูล Pelagos นะครับ แต่ไม่ใช่ Limited Edition นะครับ แล้วก็พอตัวเรือนเป็นไทเทเนียมนะครับทำให้ติดฟิล์มค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าฟิล์มอาจจะหลุดล่อนได้ง่ายกว่านาฬิกาที่เป็นตัวเรือน Stainless Steel นะครับ หรือเป็นทองหรือแพลตินัมนะครับ แต่ว่านาฬิกาที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ควรจะมาติดฟิล์มกันรอยดีกว่านะครับ เพราะว่านาฬิกาที่เป็นตัวเรือนไทเทเนียมนั้นเป็นรอยได้ง่ายกว่าตัวเรือนสแตนเลสนะครับ แล้วก็เมื่อเกิดรอยลึกหรือรอยขนแมวต่างๆนะครับทำให้ขัดตัวเรือนไม่ได้นะครับสำหรับตัวเรือนไทเทเนียมนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะติดฟิล์มกันรอยนะครับสำหรับนาฬิกาไทเทเนียมนะแล้วก็ช่างทีมงาน Modify Watch นะครับก็จะมีกรรมวิธีในการติดฟิล์มกันรอยที่เป็นตัวเรือนไทเทเนียมโดยเฉพาะนะครับทำให้มั่นใจได้เลยว่านาฬิกาที่ติดฟิล์มกันรอยนะครับจะติดนาฬิกาไทเทเนียมได้เนี้ยบกว่านะครับแล้วก็มาดูขั้นตอนการติดฟิล์มคร่าวๆกันนะครับถ้าหากสังเกตนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีเหลี่ยมมุมค่อนข้างเยอะนะครับหลายจุดแล้วก็ขอบด้านข้าง หรือว่าขอบขานะครับก็จะมีเหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็ pattern ของฟิล์มนะครับมีชิ้นส่วนที่เล็กมากนะครับแล้วตัวเรือนเป็นแบบด้านบนเป็นด้านทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงด้านข้างนะครับจะมาเงาแค่ขาด้านใต้เท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแบบด้านหมดเลยนะครับทำให้ติดยากนะครับเรือนนี้ช่างก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับในการติด Tudor ในรุ่น Pelagos นะครับแล้วก็ในจุดที่เป็นบานพับนะครับในรุ่นนี้บานพับไม่เหมือนใครเลยนะครับก็จะเซาะร่องตรงกลางเป็นการ adjust บานพับสายนะครับซึ่ง pattern ทำออกมาได้ตรงเป๊ะเลยนะครับไม่เหลือขอบแบบพอดีเลยนะฮะส่วนที่เป็นด้านข้างในจุดนี้นะครับก็จะมีปุ่มกดวาล์วฮีเลียมนะครับตรงนี้ฟิล์มก็จะเว้นช่องว่างเอาไว้นะครับเพื่อจะให้กดปุ่มวาล์วแก๊สฮีเลียมนะครับเพื่อไว้สำหรับการดำน้ำนะครับจะได้กดปุ่มได้ง่ายแล้วก็จะได้คลายแก๊สฮีเลียมออกมาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น การขึ้นฟิล์มแบบเป๊ะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ด้วยนาฬิกาเป็นนาฬิกาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะหาที่ติดฟิล์มยากนะครับ เพราะว่า template ไม่มีนะครับ แต่ที่ Modify Watch Company Limited ของเรานั้นมี template รุ่นนี้แล้วนะครับ และหลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนหรือว่าสายรวมถึงบานพับนะครับ เราก็จะมาทำการรีดร้อนฟิล์มนะครับ ด้วยอุปกรณ์รีดร้อนชนิดพิเศษนะครับ เพื่อจะให้ฟิล์มนั้นคลายอากาศที่อยู่ด้านใต้ฟิล์มออกมา แล้วก็ฟิล์มจะเนี้ยบขึ้นนะครับ แล้วก็ฟิล์มจะไม่เกิดอาการย่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในทุกขั้นตอนการติดฟิล์มนาฬิกาเรือนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการติดกระจกนะครับ ติดฟิล์มในจุดที่เป็นกระจก sapphire นะครับ เราจะเว้นไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็น pattern ฟิล์มที่ใหญ่นะครับ ในระหว่างการติดฟิล์มอาจจะมือมาโดนนะครับทำให้เป็นคราบเป็นรอยนิ้วมือได้นะครับ เลยเว้นไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจบริการติดฟิล์มกันรอยจากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ เป็นบริการติดฟิล์มกันรอย แล้วก็บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ พร้อมเล่าประวัติศาสตร์คร่าวๆ เกี่ยวกับนาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ